ก่อนอื่นต้องแสดงความดีใจกับท่านที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะ เมื่อวานบอลสเต็ปบอลเต็งกินเข้าไปจุกๆฮะ บอลสเต็ปหลายใบเลยทีเดียวนะฮะ ในนั้นเหล่าเซียนหลายๆท่านคอยวิเคราะห์และคอยเสิร์ฟของดีไว้ให้ท่านทุกๆวันฮะ ถ้าไม่เชื่อทักทายป๋าเจมมาฮะป๋าเจมจะดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ประวัติดีทุกวันครับ ทักทายป๋าเจมมาได้ที่ ไลน์ แอท เจ เอ เอ็ม แปดแปด หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันฮะ ส่วนบอลเต็งวันนี้ป๋าเจมมองไปที่คู่ระหว่างสลิโก้โรเวอร์เปิดบ้านพบการมาเยือนของวอเตอร์ฟอร์ด คู่นี้จะเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าบ้านเรานะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูสถิติของทั้งคู่กันเลยครับ จากการพบกันมาทั้งหมด สิบ ครั้งล่าสุดนะฮะ สลิโก้ชนะไป ห้า เสมอ หนึ่ง และวอเตอร์ฟอร์ดชนะไป สี่ ครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีมากครับ ต่างกันนัดเดียว โดยนัดล่าสุดนั้นสลิโก้โรเวอร์ไปเยือนวอเตอร์ฟอร์ดชนะมา สี่ศูนย์ แล้วก็นัดก่อนหน้านั้นฮะวอเตอร์ฟอร์ดไปเยือนชนะ สามสอง ต้อง ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ ไม่ใช่บอลเจ้าบ้านไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเดายากจริงๆครับคู่นี้ ส่วนสถิติของเจ้าบ้านนั้นจะเป็นยังไงมามาดูกันฮะสลิโก้สลิโก้โรเวอร์ห้านัดล่าสุดครับ ชนะหนึ่งยังไม่เสมอใครนะฮะ และแพ้ไปถึงสี่ ต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่ครับ ค่อนข้าง drop จริงๆครับปีนี้สลิโก้โดยนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้เซนต์แพทริกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ และบุกไปแพ้เชลบอลสองประตูต่อสาม ส่วนนัดเดียวที่ชนะก็ต้องบอกว่าไปเยือนเกาเวเนี่ยฮะ กดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานการเล่นทีมเยือนของสลิโก้โรเวอร์นั้นต้องบอกว่าย่ำแย่ไม่แพ้กันฮะ ดีขึ้นมานิดหนึ่ง ห้านัดล่าสุดครับ เสมอไปสอง แพ้ถึงสาม ยังไม่ชนะใครเลยฮะ แย่จริงๆครับ ถ้าฟอร์มยังเป็นอย่างนี้ปีหน้าได้เห็นไปเล่นลีกรองแน่ๆฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห อยู่ในบ้านทำได้แค่เสมอเนี่ย เสมอด็อกเฮด้า สองประตูต่อสอง เสมอคอกซิตี้ อ่า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นอกนั้นแพ้เรียบฮะ แพ้เซนต์แพทริก แพ้โบฮีเมียน แพ้เกาเว ส่วนผลงานของทีมเยือนนั้นต้องบอกว่าดีกว่ากันครับ ค่อนข้างเยอะฮะ ห้านัดโดยรวมครับ ชนะสอง เสมอสอง แพ้ไปหนึ่ง ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคเลยครับสำหรับวอเตอร์ฟอร์ด โดยนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านเสมอหัวตารางอย่างด็อกเฮด้าไป สองประตูต่อสองฮะ และไปเยือนหัวตารางเสมอเซนต์แพทริกมา สองประตูต่อสอง โอ้ปีนี้วอเตอร์ฟอร์ดดีจริงๆครับ มีแพ้แค่แชมป์ล็อกเนี่ยฮะ ต้องบอกว่าแชมป์ล็อกอันดับหนึ่งของลีกนะครับ ปีนี้แชมป์ล็อกแรงมากทิ้งเป็นทุ่งเลยครับ แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อสาม แต่ไปเยือนกาเว ไปเยือนเชลบอลชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะ ไปเปิดบ้านชนะกาเวอีก หนึ่งศูนย์ ต้องบอกว่าฟอร์มดี ถือว่าดีจัดๆเลยฮะ ถ้าเกิดดูว่าเขาแข่งกับใครมาบ้างนะฮะ ส่วนเกมเยือนของวอเตอร์ฟอร์ดนั้น ห้า นัด ต้องบอกว่าดีพอกันครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยนัดสุดท้ายก็เป็นเกมที่เขาทำให้เขาเสมอกับเซนต์แพทริกไป สอง ประตูต่อสอง ฮะ เนี่ยไปเยือนโบฮีเมียนอยู่หัวตารางยังชนะโบฮีเมียนมา สองหนึ่ง เลยฮะ เชลบอลก็เช่นกันนะฮะ ไปเยือนเชลบอลชนะมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โอ้ดี เกมที่แพ้ก็ต้องบอกว่าแพ้คอกซิตี้กับแชมล็อกเนี่ยฮะ อันดับหนึ่งนะฮะ ส่วนคอกซิตี้นี่ไม่แน่ใจน่าจะอยู่กลางตาราง อ่ะ ทีนี้เริ่มมาดูตารางคะแนนของเขาทั้งคู่กันบ้างครับ โอ้ ไม่ใช่ด้วย โอ้ย คอกซิตี้นี่อยู่อันดับเก้า ขออภัยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ซิลิโก้ เจ้าบ้านครับ อยู่อันดับสิบครับ แข่ง สิบแปด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไป สิบสอง เยอะที่สุดในลีกนะฮะ ยิง ยี่สิบสอง เสีย สามสิบสี่ คะแนนรวมอยู่ที่ สิบสอง นะครับ ส่วนวอเตอร์ฟอร์ด ทีมเยือนครับ อยู่อันดับ แปด ฮะ แข่ง สิบแปด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบ เสีย สามสิบ คะแนนยู อ่า คะแนนรวม คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบหยามนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห วอเตอร์ฟอร์ด ดูคะแนนตรงนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ว่า โอ้ ช่วงหลังๆนี้เขาฮึดตัวเองขึ้นมาดีมากๆจริงฮะ น่ากลัว อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม กินเขาไม่ลงอะฮะ โอ้โห ดันมาแพ้คอกซิตี้ซะได้ ห้วยเอียงว่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูทิศทางของการไหลของน้ำกันบ้างนะฮะ ราคาเปิดมาอยู่ที่ สองราคามีราคาเสมอ กับราคาปอ ปอลบห้า เสมอบวกสิบ อ่ะ เป็นทางเซลิโก้ต่อนะฮะ เนี่ยพอถ้าเกิดเป็นราคาปอลบห้านั้น น้ำจะอยู่ฝั่งทีมเยือนซะมากกว่านะฮะ เป็นปอลบห้าฮะ แต่ณวันนี้ครับ ราคาปอเริ่มหายไป เหลือเป็นครึ่งๆแล้วครับ เหลือราคาปอ สี่ก้อนนี้เห็นไหมฮะ แล้วน้ำก็ไหลขึ้นด้วย ส่วนสำนักนี้ไหลลง ครึ่งๆเลยครับ ไหลขึ้นสองสำนัก ไหลลงสองสำนัก อย่างที่บอกฮะ คู่นี้เป็นบอลค่อนข้างสูสีฮะ แล้วป๋าเจมอัดคลิปประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมงก่อนหน้าด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ราคาหน้างานจึงมีแค่ก้อนเดียว แล้วก็ทิศทางน้ำยังไหลไม่เยอะฮะ เพราะเป็นบอลคู่เล็กครับ เห็นไหมเอามาสองก้อนแล้วเมื่อกี้ป๋าเจมอัดคลิปอยู่ยังมีแค่ราคาเสมอแค่ก้อนเดียวเลยนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดู ราคาเปิดมาตอนแรกฮะที่เสมอฮะ บวกสิบ แล้วตอนนี้ราคาก้อนที่สองออกมาเป็นปอลบห้า ลบห้าเป๊ะๆเลยฮะ เห็นไหมลองได้แปดศูนย์ อ่ะ แล้วก็ครึ่งแรกเป็นสลิโก้ต่อ เสมอครับ แล้วก็ปอโอ้โหน้ำโหดมากลบเจ็ดสองอันนี้ไม่ขอพูดถึงฮะ สูงต่ำก็เช่นกันครับ เดายากมากคู่นี้ ปกติไอร์แลนด์เนี่ยโอ้โหเวลานิ่งนิ่งนิ่งสนิทติดสายหน้า ยิงเยอะนี่โอ้โห พี่พลังพลูเลยทีเดียว จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ป๋าเจมส์คาดว่าวอเตอร์ฟอร์ดวันนี้จะบุกมาขี้หมูขี้หมามาเอาแต้มครับจากซิลิโก้เผลอๆเก็บสามแต้มกลับบ้านด้วยซ้ำนะฮะ ด้วยสถิติ head to head ที่ค่อนข้างสูสีกันจะเป็นบอลสามหน้าไม่ใช่เฉพาะเจ้าบ้านส่วนใหญ่ ที่จะชนะนะฮะบางทีไปเยือนทีมทีมเยือนชนะ ก็ครึ่งครึ่งออกออกได้สามหน้าเลยถ้าเหรียญมีสี่หน้าคู่นี้อาจจะออกสี่หน้าด้วยซ้ำนะฮะทีนี้เราจะมาอ้างอิงจากอะไรหรือว่าจะลงทุนฝั่งไหนดี เพราะฉะนั้นเราอาจต้องวิเคราะห์ จากสถิติเป็นหลักแล้วก็เอาตัวเลขตรงนี้มาตัวเลขตรงนี้ฮะ เอามาประกอบการวิจารณญาณในการตัดสินใจอีกทีฮะ เพราะฉะนั้นป๋าเจมส์ก็เลยมองไปที่ว่าซิลิโก้นี่ฟอร์มค่อนข้างแย่ครับ แย่จำแย่ที่สุดเลยดีกว่าเท่าที่จะเป็นไปได้ในลีกลีกหนึ่งแล้วเนี่ยฮะ แพ้เกือบทุกทีม แล้วก็แพ้ยาวนานมาอย่างน้อยเกือบเดือนได้แล้วฮะห้าหก ห้าหกแมตช์ได้แล้วอะฮะเผลอๆเกินเดือนที่ผ่านมาฟอร์มค่อนข้างแย่จริงๆฮะแต่ฟอร์มของวอเตอร์ฟอร์ดนั้นโหดีโคตรๆอ่ะ ถึงจะชนะไม่ดูไม่ไม่ตัวเลขไม่เยอะเท่ากับ ทีมใหญ่ๆแต่ว่าดูเนื้องานของเขาอีกทีนะฮะ โหอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของตารางกินเขาไม่ลงเผลอๆแพ้ก็มีด้วยซ้ำฮะ ส่วนทิศทางของน้ำนั้นก็ยังบอกครึ่งๆฮะบางสำนักให้ขึ้นบางสำนักให้ลงเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็อยู่ที่ทุกท่านเลือกแล้วว่าทุกท่านชอบทางไหนนะถ้าชอบทางน้ำเหมือนป๋าเจมส์ถ้าไหลไหลไปทางไหนป๋าเจมส์อยู่ทางนั้นก็ส่วนใหญ่สักหกเกิน หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจะดีนะครับอ่ะทีนี้เราเหลืออะไร เราเหลือตรงราคานี้แล้วฮะ แล้วก็ถ้าจะหาฝั่งที่เราต้องลงทุน เราก็ต้องเชื่อว่าฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เปอร์เซ็นต์ที่เราดูแล้วจะเชื่อมั่นได้มากกว่า แต่ถ้าตายไม่เป็นไรฮะ ของแบบนี้มีมีได้มีเสียครับ เหรียญยังมีสองหน้า เพราะฉะนั้น ห้าสิบห้าสิบ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่จากที่เห็นแล้ววิเคราะห์ป๋าเจมส์ว่า วันนี้ฮะอยู่ฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดไว้อุ่นใจกว่าครับ ขี้หมูขี้หมาไม่แพ้ฮะ เพราะฉะนั้นป๋าเจมส์ว่าราคาเนี้ยสวยครับ ตอนแรกที่ป๋าเจมส์เปิดหน้ามา โอ้มีแค่ราคานี้เอง ยังเอ๊ะทำใจ ยังไงก็ต้องกัดฟันลอง แต่พอราคาเปิดมามีปอลบห้าแบบนี้ โอ้ทำไม่ต้องทำใจแล้วคิดง่ายเลยครับคราวนี้ อยู่ราคานี้ไปเลยฮะ วอเตอร์ฟอร์ดฮะ อยู่ water water แปลว่าน้ำเด้อ ลอง ปอลบห้า น้ำได้แปดศูนย์เที่ยงกลมกลมกิ้งเลยฮะ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างฮะ ชอบสลิโก้กดหนึ่งครับ ชอบวอเตอร์กดสองนะฮะ หรือใครมีทีเด็ดคู่ไหนอยากสนำเสนอพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้ครับ หรืออยากจะติชม หรือว่าจะขัดจะอะไรเกี่ยวกับคู่นี้สามารถพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์เช่นกันครับป๋าเจมส์ฝากขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์จากใจนะครับ เช่นเคยครับป๋าเจมส์ก็มีทีเด็ดอีกมากมายอยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็เหล่าเซียนที่อยู่ในเป็นพวกพ้องกัน คอยสรุป คอยวิเคราะห์สถิติกับตัวเลขพวกนี้ เสิร์ฟให้ทุกท่านวันหนึ่งหลาย ๆ ตัวนะฮะ หลาย ๆ ชุดด้วยนะฮะ แล้วประวัติก็ดีทุกทุกวันนะฮะ ทักทายป๋าเจมมาได้ครับที่ ไลน์ แอท เจ เอ เอ็ม เอท เอท แปด แปด หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันเด้อ ขออภัยวันนี้ป๋าเจมอารมณ์ดีนะฮะ อาจจะมีหลายภาษานิดนึง ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าเจมส์ในการทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ ทุกวันฮะ ของดีทีเด็ดมีเสิร์ฟให้ทุกวันครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน See you later.